เตือนภัย แก๊งลักเด็ก ช่วงปิดเทอม มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ระวังตัวกันให้ดี ถ้าไม่อยากเจอเหมือนคลิปนี้ ต้องระวัง มาดูกันนะครับ คลิปนี้จะเห็นได้ว่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่วงกลม กำลังกระโดดเล่นโดดเล่นอยู่ แล้วก็มีรถตู้คันหนึ่งมาจอดนะครับ พร้อมกับยื่นตุ๊กตามาตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ ตุ๊กตาหลอกเด็กนะครับ บอกว่าให้เด็กไปเอานะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เด็กน้อยกำลังเดินไปเอานะครับ ตาคนหนึ่งแกก็เรียกนะครับ เนี่ยครับ เด็กก็หันไป นี่ครับ ตาคนนี้เป็นคนเรียกนะครับ เด็กหันกลับมา บอกว่า อย่าเอา อย่าเอานะครับ เนี่ย เห็นไหม ตาแกก็วิ่ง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 มาช่วยเด็กนะครับ เด็กกำลังจะถึงมือโจรนะครับ นี่ครับ แต่ว่านี่ครับ ดูฮะ โอ้ย คนแก่แกมาช่วยได้ทันนะครับ นี่ครับ แล้วโจรก็ขับรถไปเลยครับ ดูครับ โอ้โห อันตรายมากครับ ดูครับ โอ้ คลิปแบบนี้ น่ากลัวครับ น่ากลัว มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานนะครับ อย่ารับของจากคนแปลกหน้ากันนะครับ อันตรายครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ